ใครกำลังมองหากล้อง Vlog ตัวหนึ่งนะครับที่มีงบประมาณประมาณหนึ่งนะครับผมอยากจะแนะนำกล้องตัวนี้เลย Sony ZV-one Mark ทู ครับบอกเลยว่าเป็นกล้อง Vlog ที่ดีจริงๆคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง zoomcamera เนาะที่ส่งเจ้าตัว Sony ZV-one Mark ทู นะครับตัวนี้มาให้เราลองใช้ก็ไปติดตามนะครับได้ที่ zoomcamera เช่นเดียวกันครับผมเชื่อว่าทุกคนเนาะที่กำลังหากล้อง Vlog นะครับน่าจะมี pain point เดียวกับผม ก็คือกล้องทุกตัวนะครับมักจะมีเลนส์ที่ค่อนข้างจะแคบครับอย่างเช่นเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-one ตัวแรกเนาะตัวนั้นนะครับก็ได้เลนส์ที่ประมาณ ยี่สิบห้า มิลพอเปิดกันสั่น Active ก็มีการ crop เข้าไปอีก หรือแม้กระทั่งเป็นเจ้าตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ นะครับที่เป็น Mark สาม ก็ได้ ยี่สิบสี่ มิลเนาะก็อาจจะไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้น ดีขึ้นมาครับก็จะเป็นตัวใหม่ๆเนาะอย่างเช่นเจ้าตัว ซี วี วัน เอฟ นะครับหรือว่า Canon PowerShot วี สิบ ตัวนั้นก็ได้ประมาณ ยี่สิบ มิลซึ่งก็ถือว่าดีมากๆแล้ว แต่ตัวนี้นะครับเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-one Mark ทู เนาะเจ้าตัวนี้นะครับมันได้เลนส์เจ้าตัวซูม สิบแปด ห้าสิบ มิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ถึง สี่ ซึ่งถือว่านะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเมื่อคุณต้องการกล้อง Vlog ครับเพราะว่าคุณจะได้เลนส์นะครับที่กว้างถึง สิบแปด มิลทำให้คุณครับไม่ต้องยื่นแขนออกไปนะครับเยอะจนเกินไปนะครับคือแค่แบบแค่เนี้ยมันก็สามารถทำงานนะครับได้โดยที่คุณไม่ต้องยื่นนะครับออกไปแบบนี้แล้ว เป็นสิ่งที่ตัวนี้มันประเสริฐมากๆครับยังไม่นับรวมนะครับที่เจ้าตัวกล้องตัวนี้มันมีความใช้งานง่ายอีกละเอียด detail ยังไงนะครับของเจ้าตัวนี้เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกันครับเรามา preview รอบตัวของเจ้าตัว Sony ZV-one Mark ทู กันต่อครับ ตัวนี้นะครับจะใช้เลนส์เจ้าตัว หกจุดเก้า ถึง สิบเจ็ดจุดหก นะครับ เทียบเข้ากับประมาณ สิบแปด มิลนะครับ ถึง ห้าสิบ มิล เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด ถึง เอฟ สี่ เนาะ เป็นเลนส์ไซส์นะครับ คุณภาพคือดีมากๆ ด้านพอร์ตตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นเจ้าตัวไมโครโฟน เป็น Type C แล้วก็ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ หน้าจอสัมผัสนะครับ อย่างที่ให้เราดูกันไปเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ด้านขวานะครับ ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่อาจจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือด้านของรูนะครับขาตั้งกล้องเนาะ ตัวนี้นะครับรูขาตั้งกล้องจากปกติมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมตรงนี้นะครับจะปรับเป็นทางด้านซ้ายของเจ้าตัวกล้อง ซึ่งข้อดีครับแม้ว่าเราจะใส่เจ้าตัวเพจอยู่เราก็สามารถเปิดครับเจ้าตัวแบตเตอรี่ได้ ซึ่งตัวเก่าจะไม่สามารถทำได้ แต่เวลาเราใส่ครับกับเจ้าตัวริมขาตั้งเนาะก็อาจจะมีความแปลกประหลาดนิดนึงนั่นเองครับด้านบนนะครับก็จะมีเจ้าตัว Dead Cat มาให้นะครับมีไมโครโฟนตรงนี้บอกเลยนะครับว่าเสียงดีมากๆ ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับปุ่มปรับโหมดตรงนี้ปุ่มซูม ปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มอัดวิดีโอนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปุ่มแบบ background defocus นะครับก็คือจะปรับเจ้าตัวรูรับแสงให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองครับซึ่งถ้าเรากดครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็น defocus อีกอันหนึ่งเป็น clear นะครับ clear ก็คือมี feel แบบไม่ต้องการหน้าชัดหลังเบลอนะครับส่วน defocus ก็คือต้องการหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองครับตอนนี้นะครับผมจะมาให้ดูนะครับเจ้าตัวเมนูของเจ้าตัว Sony ZV-one Mark ทู ครับบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ ถ้าเราสไลด์ขึ้นนะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัว เอฟ เอ็น เนาะทำให้เราสามารถปรับนู่นปรับนี่นะครับได้คือแบบอิสระมากๆนะครับตัวนี้แน่นอนว่าจะมีเจ้าตัว Soft Skin Effect นะครับให้เราสามารถใช้งานได้อีกด้วย แล้วก็จะมีนะครับการปรับนะครับระบบการสั่นที่จะมีเจ้าตัว Steady Shot ตัวธรรมดาแล้วก็ Active นะครับให้เราสามารถปรับได้ ที่เหลือนะครับก็อาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับเท่าไหร่ยกเว้นเจ้าตัว เอ็น ดี Filter เนาะที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในภายหลังนะครับ การทำงานเนี่ยนะครับปุ๊บคือแบบมันค่อนข้างสะดวกมากๆเลย แล้วก็จริงๆ ต้องบอกว่าเมนูตรงนี้นะครับ แค่เนี้ยถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วหนึ่งสิ่งครับที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือเจ้าตัวนี้คือการนับถอยหลังวิดีโอเนาะเนี่ยสามารถปรับได้เลยว่าเราอยากได้กี่วินี่เนาะสาม ห้า สิบนะครับแล้วก็เอาแบบตลอดเวลาหรือว่าเอาแบบครั้งเดียวนะครับคือแบบแล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นการปรับใหม่นะครับว่าเฮ้ยเราอยากได้ direction นะครับแบบไหนทั้งด้านหลังนะครับเป็น auto นะครับด้านหน้าหรือว่าจะเป็นด้านรอบนะครับ มีเจ้าตัว Cinewalk นะครับก็มันจะปรับนะครับให้เป็นเฟรมแบบเฟรมหนังเลย ก็สามารถปรับนะครับเจ้าตัวสีได้ว่าเป็น Classic Ocean Chic นะครับ Fresh Mono นะครับก็ปรับได้สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันซ้อนก็คือจะปรับนะครับว่าเป็น Go Ocean Forest นะครับก็สามารถปรับนะครับได้ในนี้นั่นเอง Product Showcase ครับอยู่ด้านขวาครับก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลย Stop Screen ครับก็กดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ซูมครับตัวนี้สามารถกดซูมดิจิตอลได้กด หนึ่งจุดห้า ไปเลยนะครับนี่ถือว่าง่ายมากๆนะครับปุ่มปรับเมนูต่างๆก็ทำงานได้ค่อนข้างจะโอเคครับเรามาพูดถึงสเปคทั่วๆไปครับของเจ้าตัวกล้อง Sony ZV วัน Mark ทู ตัวนี้เนาะด้วยความที่เจ้าตัวนี้มันเด่นด้านวิดีโอครับเราจะพูดถึงด้านวิดีโอกันก่อน ตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับได้ที่ความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับตัวนี้นะครับเป็น สี่สองศูนย์แปด บิตถามว่าอ่ะถ้าพูดกันแบบมือใหม่ง่ายๆถามว่ามันสามารถใช้งานได้ไหมมันสามารถใช้งานนะครับทั่วไปได้สบายๆแต่สำหรับใครนะครับที่อยากเอาเจ้าตัวกล้องตัวนี้ไปทำสีแบบจัดๆตัวนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับสักเท่าไหร่นั่นเอง ส่วนสีอื่นๆนะครับมีทั้ง Creative Look นะครับที่เราสามารถปรับนะครับได้ที่แบบใจเราต้องการ แล้วก็ที่สำคัญครับเจ้าตัวนี้จะมีเจ้าตัว Cinematic Vlog นะครับซึ่งมันทำให้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของเจ้าตัวเฟรมค่อนข้างจะเยอะมันเหมือนเราจะถ่ายหนังเลย ซึ่งเรานะครับไม่จำเป็นต้องใช้กล้องตัวใหญ่แต่เราใช้กล้องตัวนี้แล้วมีระบบสำเร็จรูปนะครับมาให้เราเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะกันนะครับเรื่องต่อไปครับที่อยากจะพูดถึงครับก็คือด้านของระบบกันสั่นของเจ้าตัวนี้กันสั่นตัวนี้นะครับโดยปกติแล้วอย่าง ซี วี วัน ตัวแรกเนาะจะมีกันสั่นในเลนส์ซึ่งอันนั้นก็คือข้อดีครับทำให้เราไม่ต้องเปิดกันสั่นแบบ Active มันก็มีกันสั่นช่วยเราเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ตัวนี้ครับมันจะมี choice สองทางเลือกนะครับก็คือจะเป็น choice ที่เป็นเจ้าตัวปิดกันสั่นแล้วก็เป็นเจ้าตัวกันสั่นแบบ Active เลย ซึ่งอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับแต่โอเคแหละการที่มันได้ สิบแปด มิลแล้วคุณใช้กันสั่น Active อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มิลก็ยังถือว่าสามารถใช้งานนะครับได้โอเค ถือว่าเป็น benefit ของเจ้าตัวเลนส์ สิบแปด มิลที่บอกเลยครับว่าดีมากๆ นอกจากนี้กล้องตัวนี้ยังมีเจ้าตัว เอ็น ดี Filter ในตัวครับ เอ็น ดี Filter คืออะไรมันเหมือนฟิลเตอร์ลดแสงครับอย่างเช่นนะครับตอนถ่ายวิดีโอเราต้องคุม speed shutter นะครับให้มันเหมาะสมมากที่สุดเนาะเช่นอ่ะถ่าย ยี่สิบห้า เฟรมก็ต้องถ่ายนะครับประมาณ หนึ่งต่อห้าสิบ ใช่ไหมหรือ หนึ่งต่อร้อย ไม่เกินนี้ ซึ่งถ้าเราอยู่กลางแดดเราต้องการ เอฟ หนึ่งจุดแปด อ่ะตัวเนี้ยมันจะสามารถนะครับลดแสงเพื่อให้เราสามารถนะครับใช้การตั้งค่าตามที่เรานะครับต้องการได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็น benefit นะครับของเจ้าตัวนี้ที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ต่อยอดนะครับมาจากเจ้าตัว Sony ซี วี วัน นั่นเองครับ
และนี่นะครับก็คือไฟล์วิดีโอครับที่ได้จากเจ้าตัว Sony ZV-one นะครับ Mark ทู ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บึงตะโก้เนาะ ตอนนี้นะครับผมเปิดตัว manual นะครับ แล้วก็ speed หนึ่งต่อร้อย f หนึ่งจุดแปด แล้วก็ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ เฮ้ย หลายคนอาจจะสงสัยว่าสว่างขนาดเนี้ยทำไมมันไม่ over เนาะ เพราะว่าเจ้าตัว Sony ZV-one Mark ทู ตัวนี้นะครับ จะมีเจ้าตัว เอ็น ดี Filter ในตัวทำให้เรานะครับสามารถถ่ายแบบกลางแจ้งแบบนี้โดยที่ไม่ต้องกลัว over และ speed นะครับก็ยังทำได้ค่อนข้างจะโอเค แล้วก็smooth มากๆครับ ตอนนี้นะครับผมใช้นะครับระบบกันสั่นแบบ Active ก็ให้ความช่วยระบบกันสั่นนะครับที่โอเคอยู่ประมาณนึงเนาะ ตอนนี้ผมเปิดที่ สิบแปด มิลเลย เนาะนี่ ก็การที่คุณได้ สิบแปด มิลครับ มันทำให้การใช้งานจริงอ่ะมันดีขึ้นค่อนข้างจะเยอะเนาะ มันไม่ต้องแบบเอื้อมแขนสุดอ่ะถึงจะได้เฟรมที่มันโอเค รวมถึง ตอนนี้ผมสามารถเปิดกันสั่นได้นะครับ โดยที่แขนผมไม่ต้องยื่นแบบจนเยอะมากจนเกินไปนั่นเองครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮ้ย happy มากสำหรับเจ้าตัว Sony ZV-one Mark ทู ตัวนี้ ตอนนี้ครับผมเปิดเสียงนะครับเป็น Detect นะครับ เป็นแบบ auto เลย ซึ่งถ้าผมนะครับพูดอยู่อ่ะพอมัน detect อ่ะหน้าผมอ่ะ มันก็จะแปลงนะครับ เป็นเจ้าตัวเสียงด้านหน้าแบบอัตโนมัติ โดยที่มันจะไม่ไปจับทางด้านหลัง ซึ่งอันเนี้ยถือว่า Sony ทำได้ฉลาดมากๆ จากการ detect ผ่านหน้าผมนั่นเองครับ ยังไงเดี๋ยวเราจะไปลอง test นะครับเวลาที่เราปิดระบบกันสั่นให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ปิดระบบกันสั่นครับของเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-one Mark ทู เนาะ นี่ ก็จะมีความสั่นเพิ่มเข้ามานะครับ อยู่พอสมควรเลย เออ ก็แนะนำครับเปิดระบบกันสั่นนะครับแบบ Active จะดีกว่าทำให้เรานะครับสามารถใช้งานนะครับได้เต็มประสิทธิภาพกลับมายิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการลองเดิน test นะครับกับเจ้าตัว Sony ZV-one Mark ทู ครับแล้วก็ทั้งหมดนะครับเสียงที่ได้ก็คือจากเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-one Mark ทู ที่เราไม่ได้ต่ออะไรภายนอกเลยนั่นเองครับ
เรื่องต่อไปที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คือด้านของระบบ เอ ไอ ของเจ้าตัวนี้ครับบอกเลยว่าเจ้าตัว เอ ไอ ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะฉลาดนะครับอยู่พอสมควรเลย ตัวนี้นะครับจะมีไมค์นะครับที่ทางรอบตัวเนาะซึ่งมันสามารถปรับนะครับเป็นโหมด auto ได้โดยข้อดีมากๆเลยคือ สมมุติว่าเรากำลังถ่ายอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเราเปิดที่โหมดวิดีโอเนาะถ้าเราอยู่ด้านหน้าตัวกล้องนะครับจาก Face Detection นะครับที่เรา มันจะ detect นะครับให้เจ้าตัวไมโครโฟนมาอยู่ด้านหน้าเลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเจ๋งมากๆนะครับเช่นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะผมขออนุญาตปรับกล้องนะครับให้มันตรงนิดนึงอ่ะสมมุตินะครับเรา
กด record นะครับ และนี่นะครับก็คือวิดีโอนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Sony ZV-one นะครับพร้อมกับไมโครโฟนภายในตัวของเจ้าตัวกล้อง Sony นะครับ ZV-one Mark ทู นั่นเองครับ ถ้าผมออกมาจากเฟรมนะครับ บูลองพูดดู
ฮัลโหล test ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล test
อ่ะในขณะที่ถ้าผมกลับเข้ามานะครับอ่ะพูดสวัสดีครับ
ฮัลโหล test ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล test
เออซึ่งปูน่ะอยู่ข้างหลังเรานะ เวลาที่กล้องนะครับมัน detection เราใช่ไหมครับ มันก็จะโฟกัสนะครับมาที่เสียงด้านหน้าโดยที่ไม่โฟกัสเสียงด้านหลังเนาะ แต่ถ้าเราออกไปมันก็จะไปโฟกัสนะครับที่เสียงด้านหลังแทนบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นกล้องตัวหนึ่งที่แบบฉลาดมากๆด้วยระบบ เอ ไอ ของมันนะครับ นอกจากนี้ระบบ เอ ไอ ของมันนะครับ
ยังทำงานนะครับในโหมดอื่นๆอีกด้วย เช่นระบบโฟกัสนะครับบอกกันเลยว่าตัวนี้โอเคแหละมันอาจจะไม่มีโฟกัสนะครับที่โหดมากๆ เช่นอ่ะเครื่องบินการจับวัตถุนะครับหรือว่าการจับนกอะไรพวกนี้แต่การจับตา มันดีมากๆนะครับ รวมถึงแน่นอนแหละการใช้เจ้าตัว Sony ซี วี วัน เนาะซีรีส์อีกสิ่งหนึ่งที่มันค่อนข้างจะจุดเด่นนะครับ ก็คือด้าน Product Showcase ที่ตัวนี้ก็สามารถทำนะครับ บอกได้เลยว่าดีเหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ชื่นชม แล้วด้วยความนะครับที่เจ้าตัวนี้เมนูมันง่ายมากๆเนาะทำให้เราสามารถนะครับทำอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการโดยที่เมนูนะครับมันอยู่แค่หน้าปัจจุบันแค่นี้นะครับ ต่อไปนะครับผมจะ test นะครับเจ้าตัวเรา Product Showcase ที่ผมพูดไปเนาะว่าเฮ้ยมันดียังไงแล้วมันฉลาดยังไงบ้างนะครับ ผมขออนุญาตกด record จากเจ้าตัวนี้เนาะตอนนี้นะครับผมปิดเจ้าตัว Product Showcase อยู่ ซึ่งพอผมอ่ะเอาของมาไว้ข้างหน้าใช่ไหมครับแบบนี้มันจะไม่โฟกัสให้เรานะครับ มันจะไปโฟกัสที่หน้าของผม ซึ่งโอเคแหละกล้องปกติมันก็จะประมาณนี้มันก็จะมีความฉลาดในการ detect นะครับตัวเราก่อนนั่นเอง แต่ถ้าเรานะครับไปเปิดนะครับเจ้าตัว Product Showcase เนาะแล้วเรากด Record อะไม่ว่าเจ้าตัววัตถุด้านหน้านะครับมันจะอยู่ตรงไหนเนาะมันก็จะโฟกัสนะครับด้านหน้าให้เราโดยที่แม้ว่ามันจะไม่บังหน้าเรานั่นเองครับเป็นสิ่งที่กล้องตัวนี้มันถือว่าเป็นฟีเจอร์นะครับที่ดีมากๆแล้วกล้องหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับอย่าง Canon Fuji นะครับก็ทำตามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือแบบเจ๋งจริง ๆ นะครับต้องยอมรับให้ Sony แล้วก็ให้เครดิตทาง Sony ครับพูดถึงเรื่องที่มัน happy กันไปแล้วนะครับผมขออนุญาตพูดเรื่องที่ผมอาจจะคาดหวังนะครับกับเจ้าตัวกล้อง Sony ZV วัน Mark ทู ตัวเนี้ยเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับตัวเนี้ยนะครับแม้ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นกล้องตัวเล็กอะแต่ผมคาดหวังว่าเฮ้ยถ้ามันมาวิดีโอนะครับที่เป็น สี่สองสอง สิบ บิตมันก็น่าจะดีเนาะคือจริงๆอะผมไม่ต้องการ สี่สองสอง สิบ บิตหรอกผมต้องการแค่ สิบ บิตเพราะตัวเนื้อไฟล์นะครับรวมถึงการเอาไป grading สีอะมันจะดีกว่านั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะรองรับการใช้งานนะครับที่เป็นระดับเจ้าตัว แปด บิตเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้แบบสุดอะไรมากมายนะครับเมื่อเทียบกับราคาที่เราต้องจ่ายนะครับอย่างที่สองครับคือถ้าเราใช้ไมโครโฟนนะครับที่เป็นแบบดิจิตอลของทาง Sony ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว บี วัน เอ็ม บี สิบ นะครับหรือว่า เอ็ม วัน ตัวใหม่ล่าสุดที่มันเปิดตัวออกมา เราจะไม่สามารถนะครับใช้ฟังก์ชันเสียงนะครับเจ้าตัวดิจิตอลของมันได้เลย ซึ่งผมรู้สึกว่ากล้องราคานี้นะครับสำหรับ Sony มันควรจะทำได้แล้วเนาะเพราะอย่างเจ้าตัว Sony ZV e สิบ นะครับมันก็ทำได้อันนี้เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะอยากติติงมากๆนะครับสำหรับเรื่องไมโครโฟนสำหรับเจ้าตัว Sony ZV วัน Mark ทู ตัวนี้ที่มันนะครับไม่รองรับระบบเสียงแบบดิจิตอลทำให้มันจะไม่สามารถทำงานได้สมบูรณ์นั่นเองครับมาพูดถึงราคาครับของเจ้าตัว Sony ZV วัน Mark ทู ตัวนี้กันเนาะราคาเปิดตัวครับของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าเป็นกล้อง compact ที่ราคาสูงไหมก็ต้องเรียกว่าไม่ถูกครับแต่ประสิทธิภาพที่มันได้มานะครับทั้งเจ้าตัว สิบแปด มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด เนาะเราโฟกัสเอ่ยนะครับการใช้งานง่ายเอ่ยถ้าถามผมด้านความคุ้มค่านะครับถามว่าคุ้มค่าไหมก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าถูกขนาดนั้นเนาะอย่างที่ผมแจ้งไป สิ่งที่ผมต้องการเพิ่มนะครับผมก็แจ้งไปแล้วเนาะทั้งอ่าสิบ บิตเอ่ยนะครับรวมถึงไม่รองรับไฟล์เสียงดิจิตอลเอ่ย overall ครับมันก็ยังเป็นกล้องนะครับในการเอาไปถ่ายวิดีโอที่ดีมากๆกันสั่นโอเค คุณได้เลนส์สิบแปด มิลอ่ะมันทำให้คุณสามารถทำงานนะครับได้อีกเยอะมากๆเลย ใครที่สนใจเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับก็สามารถไปดูได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายนะครับของ Sony นะครับทั่วประเทศครับก็ฝากเจ้าตัวกล้อง Sony ZV วัน Mark ทู ตัวนี้ไว้ด้วยเนาะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะชอบนะครับเจ้าตัว Sony ZV วัน Mark ทู ตัวนี้นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ